สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องสปป.ลาวบ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับทางค่ายภูศรีวิไลนะครับได้ปล่อยเพลงวัดเคเลอร์นะครับ ขับร้องโดยธิดาลาวศรีวิไลน้องไอซ์ศรีวิไลแล้วก็น้องปรารถนาศรีวิไลนะครับสามสาวนะครับลูกสาวอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับก็ได้ ปล่อยออกมาทางช่องภูศรีวิไลนะครับ ก็ขอฝากนะครับเพื่อนๆช่วยเข้าไปรับฟังนะครับช่วยกันช่วยกันดันยอดวิวให้ทางค่ายภูศรีวิไลด้วยนะครับ โดยนะครับน้อง ธิดาลาวศรีวิไลเนี่ย ก็เป็นนักร้องที่น่ารักมากครับจากนะครับบ้านโพนยานาง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ส่วนน้องไอซ์ศรีวิไลนะครับก็เป็นลูกสาวนะครับของ อาจารย์โก้นะครับลำดวนมิวสิกนะครับซึ่ง เป็นน้องชายนะครับ ที่รักคนหนึ่งนะครับของผม กับแม่เตือนนะครับซึ่งเป็น คนที่แขวงสะหวันนะเขตนะครับแม่เตือนนี่เป็นชาวสะหวันนะเขต ส่วนน้องปรารถนาศรีวิไลนะครับเป็นเด็กสาวจาก แขวงขมวนนะครับถือว่าเป็นสามสาวนะครับที่ มีเชื้อนะครับทางสปป.ลาวและไทยนะครับที่เป็นลูกสาวนะครับที่น่ารักทั้งสามคน ที่กำลังมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ค่ายภูศรีวิไลปล่อยมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ เชิญชวนนะครับเพื่อนๆทุกคนช่วยกันให้การสนับสนุนอาจารย์ภูศรีวิไลด้วยนะครับ สำหรับนะครับในคลิปที่แล้วต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับในคลิปที่แล้วของผมนะครับซึ่ง มีท่านหนึ่งนะครับบอกว่า คุณ ไม่แน่ใจนะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอาเอาเซตนะครับน่าน่าน่าจะชื่ออย่างนั้นนะ คือผมอ่านอ่านค่อนข้างจะยากพอสมควรชื่อเนี่ย คือท่านบอกว่านะครับไม่เคยเป็น FC ของนักร้องคนไหนเลยนะครับ ต้นข้าวสุปรียาคือคนแรกและเป็นคนเดียว นะครับที่ ท่านได้ติดตามนะครับซึ่ง เอฟ ซี ดังกล่าวเนี่ยเป็น คนที่อาศัยอยู่ในรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่มาคอมเมนต์ ต้นข้าวสุปรียาเนี่ยนะครับต้องกราบเรียนนะครับ ว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงโดดเด่นมาก ผมเคยพูดในในคลิปก่อนนะว่า บทเพลงนี่มันเป็นภาษาสากลนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะอาศัยอยู่ในประเทศไหน นะครับ อาอาศัยอยู่ในมุมโลกไหน บทเพลงมันสามารถสื่อสารกันไปได้ทั่วโลกทางด้านมิติอารมณ์ความคิด นะครับความงดงามของบทเพลงเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนเรา ชอบเพลงฝรั่งเนี่ย บางคนบางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ชอบท่วงทำนองชอบน้ำเสียงของนักร้อง นะครับบางคนก็ชอบเพลงจีนบางคนก็ชอบเพลงอินเดีย หลายคนก็อาจชอบเพลงที่ เราอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง นะครับแต่เราชอบเสียงของนักร้องนะครับ เราชอบการถ่ายทอดความรู้สึกของนักร้องที่ถ่ายทอดออกมาในบทเพลง ทำให้เราเข้าถึง ความละมุนละไมความงดงามของบทเพลงนั้นๆ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกไปเลยครับว่า บทเพลงนี้เป็นภาษาสากล ของโลกใบนี้เป็นงานศิลปะ ที่นะครับสามารถสื่อสารกันได้ทั่วโลก ไม่แปลกใจครับต้องกล่าวขอบพระคุณเพื่อนนะครับที่จาก รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียนะที่มาคอมเมนต์บอกว่าเป็น FC ของต้นข้าวทั้งๆที่ตัวท่านเองเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยเป็น FC ใครเลยนะ นะครับ ก็ก็ตัวนี้ผมเข้าใจดีเพราะว่าเพลงของต้นข้าวผมยังชอบเลยนะครับ ผมนั่งฟังคอนเสิร์ตต้นข้าวเนี่ย ผมสามารถฟังได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ คือนั่งทำทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะสมมติว่าผมนั่ง นั่งเขียนแบบโครงสร้างนะเขียน AutoCAD เนี่ยเขียนแบบบ้านแบบตึกเนี่ย มันต้องเขียนได้หลายชั่วโมงใช่ไหม นะครับเราเราก็คลิก อ่าคอนเสิร์ตของต้นข้าวด้วยสักคอนเสิร์ตหนึ่ง แล้วเราก็เปิดไปแล้วเราก็นั่งนั่งเขียน AutoCAD ไปเขียนแบบบ้านไปเพลินครับ อันนี้อันนี้ผมผมผมเปิดไปประจำนะเพราะว่าต้นข้าวเป็นนักร้องมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับคือ ถึงแม้ว่าน้องจะยังไม่มีซิงเกิลเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะ แต่ สิ่งที่น้องทำได้พิเศษสุดก็คือการร้องสด นะผมต้องบอกไปเลยนะ ต้นข้าวร้องเพลง อ่าบนเวทีเนี่ยร้องสดได้ดีมาก นะครับ เนี่ยถึงขั้นว่ามีเพื่อนๆจากต่างประเทศนะ แล้วยิ่งกว่านั้นนะผมไปเห็นคอมเมนต์เห็นข่าวคราวต่างๆเนี่ย มี FC แฟนคลับ จากสหรัฐอเมริกานะครับจากฝรั่งเศสจากยุโรปมีครับต้นข้าวอ่ะ เพราะว่าณวันนี้การถ่ายทอดสดของต้นข้าวแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ได้ถ่ายทอดสดทางทีวีดูตามเคเบิลบ้านเราเนาะ มันเป็นการถ่ายทอดสดทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ ดูได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แม้กระทั่งช่องภูผาเรคคอร์ดที่ผมกำลังพูดเนี่ย พี่น้องเราที่อยู่ฝรั่งเศสอยู่อเมริกานะครับอยู่ยุโรปทั่วทุกมุมโลกเนี่ย ที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย นอกจากประเทศนั้นจะ คือประเทศไหนนะถ้าถ้าไม่ปิดกั้นนะไม่เป็น single gateway นะ สามารถรับฟังสิ่งที่ผมพูดนี้ได้เลยทั่วโลก เพราะฉะนั้นการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตหรือการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันถึงสามารถรับชมได้ทั่วโลกครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจ ที่ต้นข้าวสุปรียาจะดังไกลไปทั่วโลก นะครับเพราะว่าบทเพลงต่างๆที่น้องเอามาร้องในล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงคลาสสิกที่งดงามทั้งสิ้น และผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะ การใช้เสียง ใช้วิธีการร้องเทคนิคการร้องของต้นข้าวเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับว่าหาตัวจับยาก นี่คือนักร้องดาวรุ่งยุคใหม่ที่อายุน้อย แต่มีเทคนิคการร้องที่สูงมาก นะครับต้นข้าวข้ามจุดที่นักร้องหลายๆคนใช้คือ นักร้องหลายๆคนที่ร้องเพลงเนี่ยจะใช้วิธีการร้องในลักษณะที่ประคองเพลงให้มันไพเราะ นะครับฟังให้ดีนะ นักร้องหลายๆคนเนี่ยใช้วิธีการประคองเสียงประคองเพลงให้มันไพเราะ แต่ต้นข้าวเนี่ย นะครับเหมือนน้องเนี่ยไป ไปเต้นบัลเล่นะอยู่บนบทเพลงอะ คือไม่ได้ประคองครับแต่เล่นท่าผาดโผนยากขึ้นไปอีกใน step หนึ่งแล้วสำหรับต้นข้าวนะ คือไอ้ไอ้เรื่องประคองไม่ต้องประคองกันแล้วครับเพราะน้ำเสียงพื้นเสียงของน้องสามารถคุมเพลงอยู่ได้ทั้งเพลงเป็นปกติ แต่ต้นข้าวเนี่ยไม่ได้ร้องเพียงเพื่อประคองให้เพลงจบให้มันไพเราะเท่านั้น แต่ต้นข้าวยังใช้เทคนิคใหม่ๆและเทคนิคที่เป็นเทคนิคชั้นสูงในการร้องในเพลงของน้องแทบจะทุกเพลง และเทคนิคเหล่านี้มันไม่ใช่เทคนิคที่เราฟังแล้วเรารู้สึกเฝือ คำว่าเฝือคือมันมากเกินไปมันล้นไม่ไม่ใช่ครับ แต่มันกลับกลายเป็นเทคนิคที่เราฟังแล้วเราเพลิน นี่คือสุดยอด เทคนิคที่น้องต้นข้าวใช้เวลาน้องร้องเพลงบนเวทีเนี่ย เป็นเทคนิคที่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำแบบ นะครับทำให้เราฟังแล้วเราเพลิน น้องต้นข้าวรู้ว่าเพลงนี้ควรจะใช้เทคนิคยังไง นี่แหละครับมันถึงจับใจแฟนเพลง นะครับจำนวนนับแสน นะครับทั่วประเทศไทยรวมทั้งทั่วโลก นะครับไม่รู้ว่าถึงล้านหรือเปล่านะนะอันนี้ผมไม่เคยสำรวจใน FC ต้นข้าวอะ แต่ที่แน่ๆตัวผมเองนะฟังเพลงต้นข้าวประจำ ฟังบ่อยๆด้วย เวลาผมนั่งทำงานนะ ผมก็ทำงานทางด้านวิศวกรรมด้วยทำงานทางด้าน ออกแบบด้วยนะครับในช่วงนี้ ก็ถือว่าเพลงของต้นข้าว ถึงแม้ว่าจะไม่มีซิงเกิลนะแต่น้องต้นข้าวเลือกเพลงแต่ละเพลงมาร้องอย่างที่ผมเคยทำคลิปต่างๆมาเนี่ยเพื่อนก็รู้ว่าผมชอบเพลงอะไรมาบ้างนะ ที่ต้นข้าวร้องเนี่ย ฟังเมื่อไหร่ก็เพลินเมื่อนั้นครับ นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ของต้นข้าว คือไม่จำเป็นต้องมีซิงเกิล แต่น้องร้อง cover ของเพลงของคนอื่นเนี่ยกลับเป็นเพลงที่ไพเราะที่เราฟังแล้วเราไม่เบื่อ จริงๆนะบางครั้งบางครั้งผมผมเอาเพลงต้นฉบับหลายๆเพลงมาเปิดๆเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกไม่อยากจะฟังนะมัน คือมันเป็นก๊อปปี้เดิมอะ คือมันเป็นต้นฉบับมันก๊อปปี้ก๊อปปี้อะ <laughs> คือร้องออกมารู้ว่าจะจะสำเนียงแบบนี้เราก็รู้เลยเพราะเราเราฟังมาเป็นร้อยเที่ยวแล้วเพลงที่เราชอบอะ แต่ของต้นข้าวสิครับ มันเป็นอะไรที่สด แสดงสดไงครับ มันสามารถที่จะมีอะไรแปลกใหม่ในแต่ละเพลงให้เราฟังในทุกคอนเสิร์ตของน้อง ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทีมงานที่ถ่ายทอดสดนะ เป็นการทำงานที่ผมคิดว่ายอดเยี่ยม คือทุกครั้งที่น้องต้นข้าวขึ้นเวทีเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดด้วยระบบแสงเสียงมาตรฐาน นะครับภาพเสียงมาตรฐาน ทำให้เสียงออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ได้ดีเลยครับสามารถนั่งฟังในลักษณะที่อาจสามารถนั่งฟังคอนเสิร์ตนั้นเป็นเพลงที่เราฟังได้เรื่อยๆเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทางทีมงานของ อ่าครูบาอาจารย์แล้วก็คุณย่าที่ติดต่อทีมงาน ของต้นข้าวเนี่ยทำการไลฟ์สดได้ยอดเยี่ยมมากครับ ถือว่าเป็นเป็นเส้นทางที่ไม่มีใครเคยทำเหมือนต้นข้าวนะ คือเปิดไลฟ์สดให้ดูฟรีทั่วประเทศ ไม่มีการเก็บตังค์ หน้าเวทีเนี่ยคือการรับค่าจ้าง จากเจ้าภาพ คืออย่างนี้นะครับระบบนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะ คือน้องต้นข้าวเนี่ยได้รายได้ จากเจ้าภาพและหน้าเวทีรวมทั้งอาจารย์นักดนตรีและทีมงานเวทีและเครื่องเสียง ส่วนทีมงานไลฟ์สดก็ได้รายได้จากยอดวิว engagement ในการไลฟ์ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมาเก็บตังค์คนดูอีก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 ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น การไลฟ์สดคอนเสิร์ตของต้นข้าวเนี่ย มันจึงเป็นการไลฟ์สดในลักษณะขยายฐานคนดูได้อย่างยอดเยี่ยม คือแน่นอนครับคนที่ไม่เคยฟังคอนเสิร์ตต้นข้าว ครับเขาก็ต้องประเมินว่า บางคนที่ยังไม่รู้จักต้นข้าวจะคิดว่าเอ๊ะนักร้องเด็กอายุเท่านี้นะผลงานตัวเองก็ยังไม่มีและเราจะไปเสียตังค์เพื่อจะดูคอนเสิร์ตน้องทำไมอันนี้พูดถึงในกรณีที่ไม่ไม่ใช่ FC ต้นข้าวนะ แต่นะครับ การที่คอนเสิร์ตต้นข้าวมีออกมาแทบจะทุกวัน ทุกครั้งที่น้องขึ้นเวทีเนี่ยออกมาทางไลฟ์สดได้ดูทั่วโลกเนี่ย มันทำให้มันต้องมีคนสักคนหนึ่งอ่ะทุกคนเนี่ยต้องเผลอคลิกเข้าไปดูอ่ะว่าทำไมต้นข้าวเนี่ยอ้าวทำไมมียอดยอดคนดูเยอะเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ย ต้องมีคนเผลอคลิกเข้าไปดูเชื่อเถอะครับถ้ามีใครเผลอคลิกเข้าไปดูคอนเสิร์ตต้นข้าวถ้าต้นข้าวกำลังร้องเพลงอยู่นะ ผมคิดว่าผมให้ไม่เกินเพลงสองเพลงก็ติดแน่ครับชอบเลย นี่คือสุดยอดนักร้อง ที่ร้องหน้าเวทีได้เยี่ยมที่สุดในประเทศไทยเลยผมยกให้เบอร์หนึ่งเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งการพูดคุยปฏิสัมพันธ์ของน้องบนเวทีกับผู้ชม ไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านที่รับชมการถ่ายทอดสดหรือหน้าเวทีเนี่ย น้องพูดได้ไพเราะน่ารัก นะครับและเป็นเด็กที่ มี ความ น่ารักแล้วก็เรียบร้อย นะครับน่ารักถือว่าถือว่าเป็นต้นแบบนะสำหรับนักนักร้องในอนาคตซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมอ่ะผมผมไม่ ไม่พูดในสิ่งที่ อ่ะผมจะไม่พูดเรื่องมุมลบนะในในรายการผมต้องกราบขออภัยด้วยเพื่อนหลายคนก็คงจะบอกว่าทำไมอาจารย์ภูผาไม่พูดไปเลย ว่าว่าอีกแบบหนึ่งเป็นยังไงไม่ไม่พูดครับ เพราะในแง่มุมแต่ละแง่มุมก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีสลับ กันไปนะฮะ ทุกอย่างมีทั้งดีและไม่ดีเราไม่ควรจะพูด นะครับ เอาง่ายๆว่า นักร้องอย่างต้นข้าว นักร้องอย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ยเวลาอยู่บนหน้าเวทีผมบอกไว้เลยครับคือสุดยอด ส่วนทางด้านอุ๋งอิ๋งนะลูกสาวคนนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะ แต่ครับช่วงนี้ผมขออนุญาต นะครับเพราะว่า ผมเนี่ยพูดเรื่องอุ๋งอิ๋งมานานแล้ว วันนี้มีมีโอกาสได้พูดเรื่องอุ๋งอิ๋งเนี่ยผมดีใจนะต้องกราบขอบพระคุณ FC อุ๋งอิ๋งทุกท่านที่มาให้กำลังใจผมนะครับ เอออุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาคือนักร้องที่ยืนอยู่บนหน้าเวทีได้สง่างามที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย คนคนละอย่างนะ ต้นข้าวอาจจะไม่ไม่ดูภาพสง่างาม แต่ผมพูดว่าอุ๋งอิ๋งกับต้นข้าวนี่มีดีคนละอย่าง มีดีคนละอย่าง เสียงของอุ๋งอิ๋งก็เป็นเสียงดีในลักษณะเสียงของอีสานเสียงของหมอลำ จะไปเทียบกับเสียงของต้นข้าวมันเทียบกันไม่ได้มันคนละอย่างกัน เราอย่าเอานักร้องมาเทียบใส่กันนะ นะครับ เพียงแต่ว่าเราพูดในระดับที่บอกว่า อ่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยยอดเยี่ยม ต้นข้าวเนี่ยยอดเยี่ยม ผมมีสิทธิ์จะบอกว่าน้องทั้งสองคนเป็นเบอร์หนึ่งได้ เพราะผมพูดด้วยใจที่บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด ส่วน ท่านจะคิดเห็นอย่างไร จะให้อุ๋งอิ๋งเป็นเบอร์สองเป็นรองใคร หรือต้นข้าวเป็นรองใคร อันนั้นเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่สำหรับช่องภูผาเรคคอร์ด ขอพูดตรงไปตรงมานะ ใครจะโกรธผมก็โกรธ ผมว่าประเทศนี้ตอนนี้นักร้องหญิงนะที่ผมดูแล้วประทับใจหน้าเวทีและมีเสียงน้ำเสียงดีที่สุดบนหน้าเวที ต้นข้าวสุปรียาคือเบอร์หนึ่งครับ ส่วนความสง่างาม และมีน้ำเสียงนะครับ ออกไปทางลูกทุ่งหมอลำ คือเสียงศาสตร์เสียงหมอลำอ่ะ และมีความสง่างาม และมีเสน่ห์บารมีสูงมาก ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานก็คืออุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ครับ ผมพูดด้วยใจที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีอะไรเคลือบแฝง ส่วนบางคนอาจจะคิดว่า น้องคนนี้นะ หน้าตาดีนะครับ เรียบร้อยสู้ชีวิต เหมือนกันกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละ เราขึ้นมาบนเวทีแล้วร้องเพลงเสียงบางบางครั้งบางเพลงก็ยังร้องดีกว่าอุ๋งอิ๋งด้วย บางเพลงก็สู้อุ๋งอิ๋งไม่ได้ อ่าทำไมภูผาเรคคอร์ด อ่าไม่ไม่พูดถึงบ้าง ผม ต้องต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า อ่าผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมผมสนับสนุนนักร้องทุกคน โดยเฉพาะลูกๆในรุ่นนี้นะ ทุกคนเลย และผมให้กำลังใจทุกคนครับ แต่ตอนนี้ผมหยิบเรื่องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เรื่องต้นข้าว ที่จริงแล้วถ้าผมไปพูดเรื่องนักร้องบางท่านคนอื่นเนี่ย นะครับ อาจจะมีคนเข้ามาฟังผมมากกว่านี้ก็ได้ อันจริงๆครับ ถ้าผมถ้าผมพูดเรื่องอุ๋งอิ๋งนะ อาจจะมีนักร้องบางคนที่ผมไปพูดถึง แล้วผมอาจจะมีคนเข้ามาฟังมากกว่านี้ก็ได้ แต่ที่ผมเลือกอุ๋งอิ๋งเพราะอุ๋งอิ๋งเนี่ย ผมฟันธงเลยว่า บารมีน้องเนี่ย ไม่มีใครเทียบได้ แข่งแข่งเรือแข่งพายแข่งได้ครับ แต่แข่งบุญบารมีนะ แข่งไม่ได้ครับ อุ๋งอิ๋งนี่มีความพิเศษมากกว่าคำว่านักร้องครับ อันนี้ผมต้องกราบเรียนเลยนะ และไม่มีใครถึงจะสวยขนาดไหนนะ ถึงจะมีคอนเสิร์ตจะมีคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนคน ผมในใจผมเนี่ย นะครับ พ่อภูผาคนเนี้ย ยังไงก็บารมีสู้อุ๋งอิ๋งไม่ได้ และผมขอยืนยันว่าผมไม่ใช่ FC อุ๋งอิ๋ง ผมไม่ใช่ FC อุ๋งอิ๋ง ถ้าผมเป็น FC ผมตามดูน้องทุกคอนเสิร์ตเนี่ย แต่ผมเป็นคนที่รักอุ๋งอิ๋งเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง และผมก็รู้เส้นทางของอุ๋งอิ๋งดี แต่สิ่งที่ผมรักอุ๋งอิ๋งคือความเป็นตัวน้องเสน่ห์บารมี คือสิ่งที่ผมมองเห็น และอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เนี่ยคือเด็กหญิงคนเดียวที่ขึ้นบนเวทีแล้วผมมีความรู้สึกว่า วัฒนธรรมอีสานตั้งแต่ปู่ย่าตายายผมได้กลับมาแล้วในรอบห้าสิบปี อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เนี่ยทำให้กวีอีสานคนหนึ่งคือผมเนี่ย นะครับซึ่งไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่วุ่นวายกับเรื่องหมอลำเลยเนี่ย เข้าไปติดตามนะครับติดตามตัวน้อง ด้วยความสงสัยนะครับในความงดงามและบารมีเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับตัวน้องอ่ะ จนถึงขั้นมีแรงบันดาลใจในการเขียนกวีนิพนธ์เล่มใหม่ครับ ฟังให้ดีนะครับ อุ๋งอิ๋งนี่คือนักร้องคนเดียวของภาคอีสาน ที่ขึ้นไปบนเวทีของยุคนี้ แล้วผมขนลุกผมมีความรู้สึกว่า ปู่ย่าตายายผมในภาคอีสานเนี่ย วัฒนธรรมพื้นถิ่นของอีสานของผมเนี่ย ทางด้าน จิตใจฮีตคอง พรหมวิหารสี่ความงดงามตั้งแต่ดั้งเดิม นะในในยุคนู่นเลย หกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้ว มันกลับมาอยู่ในจิตวิญญาณของนักร้องคนนี้ที่ยืนอยู่อยู่บนเวทีที่ผมเห็นนะ สำหรับใครไม่เคยเป็นคนอีสานเนี่ย ถึงคุณจะเป็นยูทูบเบอร์คุณจะมาพูดถึงลูกสาวผมขนาดไหนนะองค์หญิงนะ นะครับผมเป็นคนศรีสะเกษด้วยกันเนี่ย ผมผมเป็นทั้งคนอุบลคนศรีสะเกษ ตอนเด็กๆเนี่ยผมเติบโตที่อุบลครับผมเรียนที่อนุบาลอุบลนะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมข้าราชการเนี่ยผมย้ายมาศรีสะเกษ ผมมาอยู่ศรีสะเกษ ผมผมอ่าชีวิตผม จากอุบลมาศรีสะเกษคล้ายๆกับอุ๋งอิ๋งนี่แหละเมื่อก่อนอุ๋งอิ๋งก็อยู่ที่อุบลแล้วอุ๋งอิ๋งก็มาอยู่ศรีสะเกษ นี่คือลูกสาวอีสานใต้ของของจริงเลยตัวจริง เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะว่า ถึงท่านจะเป็นยูทูบเบอร์หรือท่านเป็นคนที่มาพูดเรื่องหญิงเนี่ย นะครับ ท่านจะ พูดยังไงก็ตามแต่ ถ้าท่านไม่ใช่คนอีสานอย่างผมเนี่ย มันจะมีมุมหนึ่งอะ ที่ผมมองเห็นและท่านจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมมองเห็น เพราะท่านไม่ได้เกิดที่นี่ เข้าใจป่ะครับ ถ้าท่านไม่ได้เกิดอยู่ภาคอีสานและอีสานใต้คือผมเนี่ย ท่านสิบ่ฮู้เลยว่าองค์หญิงเป็นแนวใด ในอีกมุมหนึ่งที่ผมแนมอะ มุมที่ผมแนมคือมุมคนเกิดบ้านเดียวกัน มุมที่ผมมองคือมุมมองของกวีอีสานแท้ๆครับ มุมที่ผมมองคือคนที่สืบทอดสายเลือดมาจากบรรพชนอีสานแท้ๆก็คือผม คนเกิดบ้านเดียวกันไม่โกหกครับ คนเกิดบ้านเดียวกันสิบ่ตัวครับ ว่าสิ่งที่ผมเห็นในองค์หญิงเนี่ยไม่เหมือนนักร้องคนไหนในประเทศนี้เลยที่เป็นเด็กอีสาน ต่อให้มีเด็กอีสานเกิดขึ้นมาอีกเป็นร้อยๆคน ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยกว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงดีกว่าอุ๋งอิ๋ง มีคนนิยมกว่าอุ๋งอิ๋ง แต่สำหรับผมไม่มีใครจะสามารถเทียบกับอุ๋งอิ๋งได้ ผมพูดแค่นี้แหละ ส่วนคำตอบมันจะเฉลยยังไงผมเสียดาย ที่ผมเขียนกวีนิพนธ์เรื่องอีหลาไม่จบผมเสียดาย และผมรอสักวันหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งจะขยับขึ้นมาเป็นระดับ ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ในตำนาน วันนั้นผมอาจจะเขียนหนังสือเล่มนี้ต่อก็ได้ ที่ผมอยากจะเขียนกวีนิพนธ์เรื่องอีหลาเนี่ยให้จบ โดยเนื้อเรื่องของกวีนิพนธ์อีหลาไม่ใช่เรื่องของหญิงนะ แต่เป็นเรื่องความงดงามของพื้นถิ่นอีสานที่มันกลับมาตาม กระแสลมของงานศิลปะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบ กว่าเนี่ย ของภาคอีสานและประเทศไทยและกระแสนี้นอกจากจะนำพาจิตวิญญาณของปู่ย่าตายายผมกลับมาแล้ว มันยังนำพาซึ่งพรหมวิหารสี่ มันนำพาซึ่งนะครับจิตสำนึกบางสิ่งบางอย่างที่มาเลือนหายไปกว่าสามสิบปีกลับมาด้วย งานชิ้นนี้ มันเปิดภาพลักษณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นทั้งเสียงทั้งกริยาท่าทางและ การแสดงออกของอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ซึ่งมันดลบันดาลใจให้ผม อยากเขียนบทกวีงดงามเหมือนเสียงแคนเสียงพิณที่เป็นบทกวีเล่มนี้ออกมานะครับผมอยากจะเขียน แต่ มันมีบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึก ผมเลยเลิกพูดเรื่องหญิงไปสองปีแล้วผมไม่เขียนเลย แต่สักวันหนึ่งผมอาจจะได้เขียนและหนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบ คำตอบว่าทำไมผมต้องพูดขนาดนี้ว่า ต่อให้มีอีกร้อยคนก็ไม่สามารถจะเทียบบารมีของหญิงได้ และ ถ้าท่านไม่เชื่อผม ท่านต้องมาเกิดที่อีสานก่อน ท่านถึงจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดคืออะไร นะครับ คนอีสานบ่ตัวหรอกครับ คนบ้านเดียวกันกับผมนี่ผมผมแน่เบิ่งบ่มีหรอกครับ ไผสิมา มีเสน่ห์เทียบกับหญิงได้มันมันเทียบกันบ่ได้ คนอื่นน่ะเป็นได้แค่นักร้อง เป็นนักร้องที่ดีเป็นนักร้องที่ไพเราะ เป็นนักร้องที่สวยเป็นนักร้องที่แสดงเยี่ยมเป็นนักร้องที่เสียงดีเสียงเด่น แต่คนที่จะเป็นอุ๋งอิ๋งไม่มีครับ ไม่มีจริงครับ เพราะอุ๋งอิ๋งเป็นมากกว่านักร้องครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยมอปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเดทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป